ชอบผู้หญิงแต่ฝืนคบเพราะอยากมีลูก โฉมหน้าทายาท อ้อย จิระวดี กับอดีตสามีที่เผยว่าฝืนใจคบ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับ อ้อย จิระวดี อิศรางกูร ณ อยุธยา ลูกสาวของศิลปินแห่งชาติ คุณยายมารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยา ปัจจุบัน อ้อย จิระวดีกำลังมีผลงานอยู่ทางหน้าจอทีวีกับละครเรื่องเพลิงเสน่หา และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้าน อ้อย จิระวดี ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังเจ้าตัวทำให้หลายคนสงสัยว่าเป็นทอม แต่ทำไมถึงแต่งงานและมีลูก โดย อ้อย จิระวดีได้เล่าว่ายอมรับเลยว่าเป็นทอมมาตั้งแต่เด็ก แต่ที่ยอมแต่งงานก็เพราะอยากมีลูก ซึ่งเรารู้แต่แรกอยู่แล้วว่าเราเป็นทอม สามีเราก็รู้ ซึ่งณขณะนั้นตัวเราก็มีแฟนนะ มีแฟนเป็นผู้หญิง เราก็บอกกับแฟนผู้หญิงเราตรงๆเลยว่าเราอยากแต่งงานอยากมีลูก อยากใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเขาก็โอเค วันงานเราเขาก็มาช่วยเราแต่งตัวเป็นธุระให้ ซึ่งสามีเราก็รู้นะว่าเขาเป็นอดีตแฟนเรา แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ตอนนั้นเราก็ยอมรับนะว่าชอบสามี แต่ไม่ได้ถึงขั้นรักหรอก เราเคยเห็นภาพครอบครัวอบอุ่น พอวันหนึ่งเราก็อยากมี เลยตัดสินใจแต่งงานมีลูกเลย แต่พอกำลังตั้งท้องได้คนที่สอง ก็จับได้ว่าสามีแอบนอกใจ เราก็เลยเลิกเลยทันที วันนี้ทางเราจะพาไปชมภาพลูกสาวและลูกชายของ อ้อย จิระวดี โดยลูกสาวคนโต พีช ศศิมา อิศรางกูร ณ อยุธยา เจ้าตัวได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มไปเมื่อปี 2561 ซึ่งความสวยของสาวพีชนั้นสวยไม่แพ้กับแม่อ้อย จิระวดีเลยทีเดียว สำหรับลูกชายคนเล็ก ต่ายณัฐพล อิศรางกูร ณ อยุธยา ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง เพราะมีผลงานละครทางหน้าจอทีวีอยู่บ้าง ถามว่าปัจจุบันพี่อ้อยทำอะไรอยู่บ้าง อ้อยได้ตอบว่าเป็นผู้จัดเล่นละคร ครูสอนการแสดง ผู้กำกับ เรียกว่าในครอบครัวเป็นสายการแสดงกันทั้งหมดเลยใช่ไหม อ้อยได้ตอบว่าสายการแสดงแม้กระทั่งแต่เด็กคนงานในบ้าน พี่ก็เอาไปเล่นหนัง เล่นละครด้วยหมด ตั้งแต่สมัยพี่ทำละครตอนเล่นสุริโยไทย เด็กตามพี่ไปด้วย ท่านมุยก็เอาเข้าฉากด้วย แม้แต่สุนัขในบ้านก็เอาเข้าฉากด้วย เมื่อถามว่ามีความห้าวในตัว ลุคนางเอกในสมัยที่พี่อ้อยเล่นเป็นยังไง อ้อยได้ตอบว่าสมัยที่พี่เป็นนางเอก พี่แต่งงานมีครอบครัว มีสามี เป็นกุลสตรีไทย เป็นผู้หญิงเลย ทาเล็บ พอพี่แต่งงานก็ต้องใช้ชีวิตแบบผู้หญิง แล้วในใจลึกๆเราล่ะ เป็นอย่างไร อ้อยได้เผยว่าบอกกันตรงๆเลย พี่เป็นทอมตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความที่พี่อยากมีครอบครัว อยากมีลูก สามีขอแต่งตอนวัยอลวน คนเข้ามาจีบเยอะ สามีมาขอก็แต่งเลย อายุ 20 ปี ตอนนั้นเข้ามาเป็นนางเอก เป็นนางเอกลุกห้าวๆ แต่รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นทอม ถามว่าคนรอบข้างที่ร่วมงานกับเรารู้ไหม อ้อยได้ตอบว่ารู้หมด สามีก็รู้ เมื่อถามว่าแล้วพี่มีแฟนเป็นผู้หญิงก่อนไหม อ้อยได้บอกว่าก็มีค่ะ ถามต่ออีกว่าแล้วตอนที่เขาขอแต่งงานเป็นตอนที่เราพักว่างจากแฟนสาว อ้อยได้เผยว่ามีอยู่ค่ะ พี่ก็บอกแฟนผู้หญิงพี่ว่าพี่อยากมีครอบครัว อยากแต่งงาน เขาก็บอกโอเค พอช่วงชีวิตเรามันต้องมีช่วงที่แต่งงาน อยากใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ